สอนจิตตัวเองสั่งจิตตัวเองหรือสะกดจิตตัวเองนะคะสั่งไปแล้วมันไม่เชื่อคนเราจะมาบอกว่าฉันสวยฉันเก่งฉันดีแล้วมันจะดีขึ้นมาเลยเหรอมันหลอกตัวเองหรือเปล่าคำตอบคือใช่ค่ะถ้าเราสั่งตัวเองผิดวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะคือวิธีสั่งจิตตัวเองยังไงให้เราเป็นคนสุขสำเร็จแบบไม่เพ้อเจ้อ เราเคยได้ยินเรื่องคำว่า self talk self affirmation ใช่ไหมคะที่บอกว่าให้เราอ่ะสอนจิตตัวเองสั่งจิตตัวเองหรือสะกดจิตตัวเองนะคะแล้วเราก็ได้ยินมาเยอะมากว่ามันเพ้อเจ้อกับบางเคสที่สั่งไปแล้วมันไม่เชื่อมันยังไงมันคนเราจะมาบอกว่าเฮ้ยแล้วฉันสวยฉันเก่งฉันดีแล้วมันจะดีขึ้นมาเลยเหรอมันหลอกตัวเองหรือเปล่าคำตอบคือใช่ค่ะถ้าเราสั่งตัวเองผิดในคลาส self love เนี่ยจะมีเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่า self talk จิตของมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นเหมือนฟองน้ำอะค่ะมันใส่ข้อมูลอะไรลงไปก็ได้เราถูกด่ามาว่าโง่โง่โง่เราก็เชื่อว่าเราโง่เราบอกว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนเก่งเราก็เชื่อว่าเราเป็นคนเก่งทั้งหมดเกิดจากการเห็นซ้ำได้ยินซ้ำจนฝังลงไปในใจ แล้วถ้าวันนี้เราไม่สามารถเลือกสิ่งแวดล้อมได้ล่ะคนนั้นยังพูดไม่ดีกับเราคนนั้นยังพูดไม่ดีกับเราแล้วเราจะทำยังไงที่เราจะมีชีวิตที่ดีได้ในเมื่อใจของเราเป็นเหมือนฟองน้ำ วิธีการก็คือเรานั่นแหละค่ะคือคนที่จะสั่งลงไปให้จิตเราได้ยินว่าเราอยากจะเป็นใครซึ่ง สูตรเฉพาะครูเงาะนะคะสำคัญมากเลยมันต้องไม่เพ้อเจ้อค่ะนะเพราะเราต้องอยู่บนโลกของความจริง เรามาไปดูพร้อมกันนะคะ เวลาที่เราจะ self talk นะคะหลักการคือเราจะเลือกชุดคำพูดคำเนี่ยต้องเป็นภาษาบวก และต้องเป็นประโยคที่เป็นปัจจุบันและที่สำคัญนะคะคำนั้นจะต้องเป็นคำที่เราสร้างด้วยตัวของเราเองได้คือยังไงที่เป็นบวกคือเราจะไม่พูดคำที่มีคำว่าไม่เราจะไม่พูดถ้าเกิดเป็นปัจจุบันเราจะไม่มีคำว่าจะอย่างเงี้ยค่ะหรือคำพูดที่เกี่ยวกับเราเองเช่นเราจะไม่ไปสั่งว่าแฟนฉันต้องรักฉันแฟนฉันต้องหลงฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะเราจะต้องพูดในสิ่งที่เกิดกับเราเราให้จิตของเราเป็นแบบไหนเราอยากให้มันเป็นแบบไหนซึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนที่ครูเงาะใช้สั่งจิตตัวเองในทั้งเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องการเงินครูเงาะก็ใช้หลักการ self talk เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ได้เจอความรักที่ดีมีการงานที่เรารักมีการเงินที่พอเพียงที่เราชอบที่จะใช้ในชีวิตของเราในวันนี้นะคะฉะนั้นเวลาที่ทุกคนอยากจะสั่ง เลือกประโยคนั้นๆมาแล้วพอเอาประโยคนั้นๆมาเนี่ยนะคะให้เราใช้คำว่าฉันมีฉันเป็นฉันสามารถฉันเชื่อฉันรู้ ส่วนคำต้องห้ามนะคะคือคำตัวสีแดงนี้นะคะฉันจะฉันอยากฉันต้องฉันไม่ฉันควร แล้วต่อด้วยสิ่งที่คุณอยากได้เช่นบอกว่าฉันจะรวยฉันอยากรวย ทำไมเราถึงห้ามใช้คำนี้ เพราะว่ามันไม่เป็นปัจจุบัน มันรู้เลยว่าปัจจุบันของเราอ่ะยังไม่รวยเพราะเราบอกเราจะรวยแปลว่าตอนนี้ทำไม เรายังไม่รวย จิตนะคะมัน Amazing มากสมองกับจิตมันทำงานคนละเรื่องนะส่วนคำว่าไม่เนี่ยนะคะ แปลกมากสมองได้ยินแต่จิตไม่ได้ยิน ยกตัวอย่างนะ สมมติ Kru-Ngor บอกว่าไม่นึกถึงข้าวเหนียวมะม่วงสิคะ เห็นไหมคะวูบแรกคือมาเป็นจานราดน้ำกะทิด้วยถูกไหมคะทั้งทั้งที่เราบอกว่าไม่นึกถึงทำไมจิตมันนึกถึง ก็เพราะว่าคำสั่งนั้นน่ะมันทำงานคนละส่วน เราจึงต้องรู้ว่าจิตเราทำงานแบบไหนอ่าฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะไปสั่งว่าฉันไม่จน ฉันไม่กลัว ฉันไม่ยอมแพ้ ชัด จิตได้ยินชัด ยอมแพ้ กลัว จน ครบทุกข้อนะคะ รวมไปถึงเนี่ยฉันต้องฉันควร ฉันต้องรวย โอ้มันดูบีบคั้นมากจิตจะรู้สึกว่าจิตเนี่ยมันชอบความเป็นอิสระพอบอกต้องเนี่ยมันจะรู้สึกบีบคั้น มันจะปฏิเสธมันจะผลักออก ฉันควรรวย ก็แปลว่ามันรู้ว่าตอนนี้มันยังไม่รวยอ่ะเห็นไหมคะฉะนั้นเวลาที่เราจะสั่งจิต สั่งไปที่ลักษณะของเหตุด้วย เช่นอย่างสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณจะสั่งจิตว่าฉันสามารถเป็นมหาเศรษฐีได้อ่ะอันนี้คือผลนะ ให้สั่งไปที่เหตุด้วย ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นคนเห็นโอกาสตลอดเวลา อ่าฉันเป็นคนดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วขณะที่คุณสั่งให้เป็นประโยคสั้นๆนั้นน่ะ ให้คุณพูดคำนั้นด้วยน้ำเสียงท่าทางและความรู้สึกร่วมกับสิ่งที่พูดนะ ไม่ใช่เราบอกว่าฉันเป็นคนกล้าหาญแล้วพูดอย่างเงี้ย ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนกล้าหาญ ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ากายภาพของคุณมันมีความทรงจำอยู่ในทุกอนูเซลล์ฉะนั้นความทรงจำมันจำเลยว่าท่านี้มันคือคนไม่กล้าหาญนะบางคนพูดแบบฉันเชื่อว่าฉันรวยพูดไปแล้วหัวเราะใส่ตัวเองก็มีนะคะ ฉันเชื่อว่าฉันรวยได้ ฉันเชื่ออย่างเงี้ยค่ะ จิตมันจำว่าอ๋อนี่หัวเราะเยาะตัวเองอยู่ ดูถูกตัวเองอยู่ มันจะให้น้ำหนักไปฝั่ง negative มากกว่า ฉะนั้นค่ะ วิธีการนอกจากเราจะใช้ท่าทางน้ำเสียงที่ดีแล้ว ไอ้ตัวนี้สำคัญมากความรู้สึกร่วม ยกตัวอย่างเช่น คนบางคนเนี่ยเขาเป็นคนขี้โมโห เขาสั่งตัวเองว่าฉันเป็นคนใจเย็นมีเมตตา เขาสั่งตัวเองแบบนั้นนะ ฉันเป็นคนใจเย็นมีเมตตา เขาบอกว่าคำว่าเป็นมันดูมันวันนี้ผมยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้าไม่เป็นไร ใช้คำว่าฉันสามารถ ฉันสามารถฝึกฝนให้ตนเป็นผู้มีจิตใจเมตตา อ่า มีความใจเย็น แล้วในขณะเดียวกันที่พูด ให้ทำท่า ฉันสามารถเป็นคนใจเย็น มีเมตตา ในขณะเดียวกันให้นึกถึงเหตุการณ์อะไรก็ได้ในอดีตที่เป็นหลักฐานว่าคุณมีหัวเชื้อนั้นอยู่ เช่นคุณอาจจะเคยให้ข้าวสุนัข คุณอาจจะเห็นคนพิการหรือคนยากไร้ แล้วคุณสละเงินของคุณไปช่วย แค่หัวเชื้ออันนั้นค่ะ จะทำให้เกิดความรู้สึกร่วมในสิ่งที่คุณพูด จิตมันจะเห็นพยานหลักฐาน มันจะเกิดอารมณ์ร่วม แล้วสิ่งนี้เมื่ออารมณ์ร่วมเกิดขึ้น มันจะหยั่งลงไปจิตใต้สำนึกของเรา นะคะ ให้คุณทำติดต่อเนื่อง สิบ ครั้งเช้า สิบ ครั้งเย็น อย่างน้อยนะ ต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้ามากกว่านั้นได้ก็ยิ่งดีนะคะ ทำแล้วใส่ feeling ลงไปด้วย ใส่ท่าทางลงไปด้วย ใส่น้ำเสียงลงไปด้วย แล้วก็ทำสิ่งนั้นอะยืนยันกับตัวเองทุกวันทุกวัน เรามาดูกันค่ะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงในระยะยาวให้ทำต่อเนื่องถึง หก เดือน ลองเอาไปทำดูนะคะ ใครที่อยากเรียนรู้เทคนิคการรักตัวเองอย่างมีศิลปะนะคะ เพราะว่ารักตัวเองหลงตัวเองไม่เหมือนกันนะคะ รักตัวเองเห็นแก่ตัวไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งหมดนี้คือศิลปะที่สามารถฝึกฝนได้ นี้เป็นเพียงหนึ่งในเทคนิคที่ครูได้สอนไว้ในคลาส Self Love ในนี้ยังมีอีกหลายเทคนิคเลยค่ะ ที่เราจะได้เรียนรู้เหมือนที่ครูและนักเรียนของครูอีกหลายคนได้เรียนรู้แล้วกลับมารักและพัฒนาตัวเองอย่างแท้จริง โลกจะปฏิบัติกับคุณเหมือนกับที่คุณปฏิบัติกับตัวเอง ในวันที่คุณรักตัวเอง โลกก็จะรักคุณ และมันก็จะดึงสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้ มาเรียนรู้ศิลปะการรักตัวเองที่เป็นรูปธรรมได้ในคลาส Self Love เป็นคลาสออนไลน์นะคะ
คลาส Self Love Self Confidence จากราคาเต็ม หกพันห้าร้อย บาท วันนี้ราคาพิเศษเพียง สามพันเก้าร้อย บาท ใครสนใจพิมพ์ ซี เอฟ สามเก้าศูนย์ศูนย์ ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ